เอาละครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการฝึก step หรือก็คือการก้าวในกีฬาปากัวนะครับสำหรับกีฬาปากัวเนี่ยเรื่องของ step หรือเรื่องของการก้าวเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าเกิดเราทำ step หรือการก้าวได้ถูกวิธี มันก็จะทำให้จังหวะเวลาเราเล่น ปากัว เวลาทำ vault เวลากระโดดอะไรพวกนี้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นและท่าที่ออกมาก็จะสวยมากขึ้น ถ้าเกิดเราทำ step หรือว่าการก้าวถูกต้องนะครับผมก็อยากให้ลองฝึกวิธีการ step แล้วก็วิธีการก้าวกันดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวิธีการฝึกที่ผมจะมาบอกมันเป็นยังไง เราไปดูกันเลย เอาละครับสำหรับวิธีการฝึกการ step หรือการก้าวนะครับ อันดับแรกให้เราหาพื้นที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นพื้นที่มันมีสิ่งกีดขวางที่สูงระดับหนึ่งแบบเตี้ยๆไม่ต้องสูงมากนะครับ อย่างของผมนี่เอาเป็นฝาท่อ เพราะว่ามันก็เป็น พื้นที่สี่เหลี่ยมที่มีความกว้างระดับหนึ่ง เพราะว่าวิธีการฝึกอันนี้ผมจะให้เรา วิ่งมาด้วย step ที่ถูกต้องแล้วก็โดดข้ามไปนะครับผมในกีฬาปากัวเวลาเรา step หรือเวลาเราก้าวเท้าเวลาเราวิ่งเนี่ยเราจะไม่วิ่งแบบซอยถี่ๆอย่างนี้ซอยถี่ๆถี่ๆถี่ผมเห็นบางคนตอนที่เขาเล่นใหม่ๆเขาจะซอยถี่ๆก่อนที่จะไปโดดข้ามสิ่งกีดขวางหรือว่าทำ vault นะครับ ในกีฬาปากัว เราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะใช้วิธีการก้าวขายาวๆนะครับ ก็คือเราจะวิ่งมาแบบก้าวยาวๆก้าวยาวๆคือถ้าเกิดเราก้าวยาวๆแบบนี้เนี่ยเราจะกะจังหวะตอนที่เราโวลหรือว่าเรากระโดดได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า มันจำนวนที่เราก้าวเนี่ยมันไม่เยอะเหมือนที่เราก้าวถี่ๆ พอก้าวถี่ๆแล้วนอกจากจะทำให้เรากะจังหวะยากแล้วเนี่ยมันทำให้เราไม่ flow ด้วยตอนที่เราทำโวลหรือว่าตอนที่เรากระโดดข้ามนะครับ แล้วก็ตอนที่วิ่งเนี่ยความเร็วให้วิ่งแบบพอดีพอดีไม่ต้องเร็วมากหรือว่าช้าเกินไป ถ้าเราทำเร็วมากๆ มันจะเสียจังหวะด้วย และถ้าเกิดช้าเกินไปมันก็จะไม่มีแรงส่งตัวตอนที่เราจะกระโดดหรือทำโวลนะครับพอนก็วิ่งในจังหวะที่พอดีก็ไปลองฝึกกันดูครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการฝึก step ตอนที่เราฝึกนะครับ ตอนนี้กระโดดเนี่ยจะโดดขาข้างเดียว เพราะงั้นเราก็ต้องเลือกว่าขาข้างแรกเนี่ยที่เราจะกระโดดคือขาข้างไหนเพราะนี้เดี๋ยวผมให้ทำสองข้างเลย แต่เลือกก่อนว่ารอบแรกจะกระโดดขาข้างไหน เช่นผมเลือกว่าเอาขาข้างขวาแล้วกัน เราฝึกก้าวยังไงก็ได้ที่เป็นวิธีก้าวที่ผมบอกไปเนี่ยคือก้าวยาวๆ ก่อนที่จะไปเหยียบฝาท่อระบายน้ำหรือพื้นที่ที่เราเล็งไว้เนี่ย เราก็ต้องเอาขาข้างนั้นโดด เช่นผมเลือกขาขวา เพราะงั้นเวลาก่อนถึงผมจะเอาขาขวาโดดข้ามไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่เราลงเนี่ย อันนี้ให้ลงขาข้างเดียวก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้วิ่งไปต่อได้นะครับ ฝึกแบบนี้มันจะ flow กว่าทำข้างละ 5-10 แล้วแต่เราเลย แต่ผมแนะนำว่า 10 ดีกว่า เพราะฝึกเยอะๆ เราจะได้คล่องนะครับ พอขาข้างขวาได้แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นข้างซ้าย เทคนิคหนึ่ง สมมุติคุณทำประมาณ 3 ก้าวหรือก้าวไม่ยาวเนี่ย ไอ้ขาข้างแรกที่เราสตาร์ทเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นขาข้างที่เรากระโดดได้ มาตรฐานผมเวลาสตาร์ทเนี่ยจะห่างประมาณ 3 ก้าว แล้วพอเราเอาขาขวาขึ้นก่อน ตอนโดดมันก็จะได้ขาขวาเหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะสำหรับคนที่ทำก้าวสั้นๆ พอขาขวาครบก็เปลี่ยนเป็นขาซ้ายต่อเลยนะฮะ มันจะมีขาอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนี่แหละที่เราจะไม่ถนัด เพราะฉะนั้นก็ต้อง ฝึกบ่อยๆ แล้วมันจะชิน ตอนที่ผมทำใหม่ๆเนี่ย การที่กระโดดด้วยขาขวาเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่ถนัดเลย ผมจะชอบแบบใช้ขาซ้าย จ้ำและขาขวาลงตลอด แต่พอฝึกบ่อยๆแล้วมันเริ่มชิน แล้วพอเราชินเราทำได้เนี่ยมันก็มีกำลังใจในการฝึกต่อนะครับ เพราะงั้นสำหรับปากัวเนี่ยผมแนะนำว่าพื้นฐานตรงไหนที่คุณยังไม่คล่องเนี่ยแนะนำว่าให้ฝึกก่อน นอกจากจะทำให้เราเล่นเก่งขึ้น พื้นฐานเราแน่นขึ้น มันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราได้ด้วยว่าเอ้ยเรายังพัฒนาต่อไปได้นะ เรายังเก่งขึ้นได้ เพราะงั้นฝึกพื้นฐานบ่อยๆ ผมก็ชอบฝึกพื้นฐานเพราะบางทีอย่างเช่นฝึกกระโดดเนี่ย พอเราฝึกกระโดดไปเรื่อยๆสักพักเขาจะเห็นว่าเฮ้ยเราโดดได้ไกลขึ้นทำให้เรามีกำลังใจในการเล่นหรือฝึกเรื่อยๆ เพราะบางทีคุณไปทำท่ายากๆตามที่คนอื่นเขาทำได้แล้วคุณยังทำไม่ได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่โคตรท้อเลย คุณค่อยๆฝึกจากพื้นฐานก่อน แล้วก็ทำท่าที่เราทำได้แล้วรู้สึกว่ามัน challenge เรานิดหนึ่ง พอทำได้เราจะรู้สึก ภูมิใจในตัวเองสำหรับใครที่ฝึกแบบเมื่อกี้แบบที่ผมฝึกตรงฝาท่อระบายน้ำแล้วรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปนะครับ วิธีเพิ่มระดับความยากมันจะมีอยู่2วิธี อันนี้วิธีแรกที่ผมจะมาบอกก็คือเพิ่มระยะที่เราจะกระโดดนะครับ อันนี้วิธีแรกคือเราเพิ่มระยะที่เราจะกระโดดให้มันไกลขึ้น มันจะได้เป็นการช่วย challenge ให้เราด้วยว่าเราทำได้ขนาดไหน แล้วก็ถ้าเกิดเราทำได้เราก็จะพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะงั้น ลองเพิ่มระยะดูนะครับ อันดับแรก แล้วก็อีกวิธีนะครับผมก็วิธีที่2นะครับ ก็คือหาสิ่งกีดขวางที่มีความสูงขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็ก้าวแล้วก็กระโดดเหมือนเดิมเลย แต่ว่าหาสิ่งกีดขวางที่มีความสูงขึ้นมาระดับหนึ่งเพราะว่าจะได้ช่วยฝึกการจ้ำของเราด้วย ซึ่งมีประโยชน์มากไอ้วิธีฝึก step เนี่ยสำหรับใครที่ทำคองโบไม่ได้กลัวแบบ ขาติดหรือว่าโดดไม่ข้ามสักที ฝึก step ฮะถ้าเกิด step หรือการก้าวของเราดีนะ ตอนที่เราวิ่งแล้วก็ถีบตัวขึ้นทำคองเนี่ยจะส่งแรงได้มากกว่าที่เราหยุดแล้วก็โดด เพราะงั้นฝึกการ step ฝึกการก้าวช่วยได้เยอะในการทำโบในการกระโดด เราจะจำได้ดีขึ้นมากเลย แล้วก็ทำได้ flow ได้สวยขึ้น เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการฝึก step ฝึกการก้าวนะครับผมซึ่งวิธีนี้ผมบอกเลยคุณฝึกได้ทุกที่ คุณจะฝึกหน้าบ้าน คุณฝึกในบ้านคุณฝึกที่ไหนก็ได้ ถึงแม้ว่าตรงที่ที่เราอยู่มันจะไม่มีสี่เหลี่ยมไม่มี mark อะไรเลยเนี่ยไอของอย่างเงี้ยเราก็ทำขึ้นมาเองได้ อาจจะหากล่องเล็กๆมาวางแล้วก็โดดข้าม หรือจะหาเทปหาอะไรมาแปะเป็น mark แล้วก็โดดข้ามก็ได้ ฝึกได้ทุกที่จริง ๆ โอเค ก็ไปฝึกกันเยอะๆสำคัญมากเรื่องการก้าวเนี่ยสำคัญมากในกีฬาปากัวก้าวดี จังหวะก็ดี จังหวะดีเล่น flow ท่าสวยแน่นอน ก็เอาเป็นว่าขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมผมโค้ชเซกิ Parkour Expert แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ